สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับ
เอ่อวันนี้มาทำอะไรครับผม
อ่าผมอยากจะมาซื้อรถ MG ครับ
อืมอันนี้คุณลูกค้าได้ติดต่อเซลล์ท่านอื่นไว้หรือเปล่าหรือครับผม
ยังไม่เคยติดต่อใครเลยครับ
ยังไม่เคยติดต่อเลยใช่ไหมครับผม
ครับ
โอเคครับงั้นอ่าเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าไปนั่งที่โต๊ะก่อนเลยครับผม เชิญครับคุณลูกค้า โอเคครับ
ครับ
อ่าคุณลูกค้าจะรับเป็นเครื่องดื่มอะไรดีครับ
ขอเป็นน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่านะครับผมโอเคครับผมรอสักครู่นะครับ นี่ครับผมน้ำนะครับผมคุณลูกค้านี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผมเอ่อ ผมเซลลแบงค์นะครับผมคุณลูกค้าคุณลูกค้าชื่ออะไรครับผม
ผมชื่ออ๋อมครับ
ชื่ออ๋อมนะครับอันนี้เป็นนามบัตรของผมนะครับ นี่ครับ
ครับยินดีที่รู้จักนะครับ
ครับผม
คุณแบงค์
อ่าตอนนี้คุณลูกค้า ต้องการมาดูรถเป็นรุ่นอะไรครับ
ผมสนใจ MG สีขาวรุ่น ท็อปสุดครับ
อ๋อ MG ห้า สีขาวตัวท็อปใช่ไหมครับผม อ่าคุณลูกค้าตอนนี้คุณลูกค้าซื้อรถใช้เองใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับผมนั้นผมขอเสนอราคานะครับผมตอนนี้ครับถ้าเป็น
ได้ครับ
MG ห้า ครับจะมีทั้งหมดอ่าสี่รุ่นครับผม
ครับ
จะเป็นรุ่น C รุ่น D รุ่น D Plus แล้วก็รุ่น X นะครับผม
ผมชอบรุ่น X ครับ
ครับผม ชอบรุ่น X ใช่ไหมอ่ารุ่น X ราคาราคาอยู่ที่หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผม
ได้ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวถ้าก็ ไปดูที่รถตัวจริงกันเลยโอเคครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
โอเคครับครับผม โอเคครับคุณลูกค้าอ่าอันนี้เป็นรถ MG ห้า ครับผม MG ห้า ตัวท็อปนะครับสิ่งแรกที่พี่จะเห็นครับผมเป็นโลโก้ MG ขนาดใหญ่ครับ แล้วก็จะเห็นเป็นอ่ากระจังหน้าขนาดใหญ่ครับผม อ่าใช่ครับนั่นแหละครับแล้วก็จะมีในเรื่องของกล้องหน้ามาให้เลยนะครับ ใช่ทีนี้ใช่ครับทีนี้ถ้าคุณลูกค้าอ่าส่วนนี้ครับจะเป็นเขาเรียกว่า จุดลากจูงของรถนะครับจะจะอยู่ซ่อนในส่วนของกระจังหน้าส่วนนี้ครับ ใช่ครับผมใช่ครับใช่ครับ อ่าทีนี้ครับคุณลูกค้าทีนี้พอถัดมาที่ขนาดไฟไฟหน้าของรถนะครับไฟหน้าของรถของเราเนี่ยครับเป็น แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ครับผม ครับผมตัวเนี้ยไฟหน้า แอล อี ดี โปรเจคเตอร์ของเราเนี่ยให้ประโยชน์ในที่ว่าคุณลูกค้าสามารถขับในตอนกลางคืนได้แล้วก็สามารถเห็นที่ชัดมากกว่าไฟฮาโลเจนปกติทั่วไปนะครับ ครับผมแล้วก็บวกมากับไฟ Daytime Running Light ครับผมให้ความดูความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ครับผมทีนี้
ไม่แล้วตรงนี้เรื่องเรื่องใช่ไหมครับ
ไฟเลี้ยวของเราจะอยู่ในด้านของกระจกมองข้างนะครับผม แล้วก็มีในเรื่องของ ไฟไฟหน้าตรงนี้ด้วยครับผมจะมีทั้งหมดสองจุดนะครับในส่วนหน้า ครับผมแล้วก็มาในเรื่องของล้อแม็กนะครับ ล้อแม็กของเราเนี่ยเป็นขนาดสิบเจ็ดเป็นล้อแม็กอลลอยขนาดสิบเจ็ดนิ้ว ครับผมให้ความดูสปอร์ตมากขึ้นเพราะเขาเขาเป็นรูปทรงของใบพัดแล้วก็เป็นสี two-tone ครับ
สวยดีนะครับ
ใช่ครับผมครับผม นี้เถิบมาในเรื่องของ กระจกข้างนะครับกระจกข้างบานใหญ่มองเห็นได้ชัดครับผมบวกกับมี ไฟเลี้ยวมาในตัวครับผม
หรูหราดีนะครับ
ครับผม
แล้วออกแนวสปอร์ตด้วยนะครับ
ครับใช่ครับผม
แล้วตัวนี้คืออะไรครับ
ไหนครับผมอ๋อตัวนี้จะเป็นในเรื่องของกล้องมองข้างครับผม ใช่ครับตัวนี้จะเป็นกล้องกล้องมองข้างเพราะคันนี้อ่ากล้องมีทั้งหมด สามอ่าสามร้อยหกสิบทิศทางครับผมคือเราสามารถมองเห็นได้รอบรอบคันรถเลยครับผม
นี่มันดูออกแนวสปอร์ตนะครับ
ใช่ครับใช่ครับคันนี้ออกแบบใน
ผมเห็นก็จะมีมาดูด้วยนะ
ใช่ครับอ่าคันนี้จะเป็นในรุ่นรุ่นของตัวท็อปครับผมจะมีในเรื่องของซันรูฟมาให้ครับ ใช่ครับ
ดูหรูหราสปอร์ตดีนะครับ
ครับผมใช่ครับอ่าคุณลูกค้าในส่วนตรงนี้คุณลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ยังไม่มีตอนนี้ครับ
โอเคครับผมนะผมขออธิบายส่วนต่อไปเลยนะครับ
ครับ
โอเคครับคุณลูกค้าอ่าอันนี้จะเป็นในเรื่องของกุญแจรถนะครับผม
ครับ
กุญแจรถเนี่ยจะเป็นกุญแจระบบ smart key ครับ ใช่ครับผมแล้วก็ในเรื่องของ การสั่งการของรถเนี่ยครับอันนี้จะเป็นการกดล็อกรถครับผม พอกดล็อกรถปุ๊บกระจกด้านข้างจะพับเข้ามาอัตโนมัติครับหรือว่าจะกดปลดล็อก กระจกด้านข้างก็จะเปิดอัตโนมัติครับหรือว่าถ้าคุณลูกคุณลูกค้าเห็นเป็นฝาท้ายใช่ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นการสั่งการเปิดฝาท้ายโดยการแค่กดรีโมทครับผม อ่านี่ครับเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ เนี่ยครับ
ต้องหน่วงไว้ก่อน
ใช่ครับผมและอย่างครับกุญแจกุญแจของเราเนี่ยเป็น keyless ครับซึ่งคุณลูกค้าสามารถที่ว่า เปิดรถโดยการที่ว่าคุณลูกค้าไม่ต้องกดปุ่มพวกนี้เลย อ่าซึ่งทำให้คุณลูกค้าถ้า ถือถุงไปช้อปปิ้งมาถือถุงอะไรครับสองมือไม่สามารถ หยิบกุญแจได้เราก็แค่ ถ้ารถล็อกอยู่นะครับ ปึ๊บคุณลูกค้าแค่กด รถก็จะเปิดได้แล้วครับผม
ง่ายดูง่ายนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผมนะครับอันนี้เป็นกุญแจ keyless อัจฉริยะครับผม โอเคครับ ในส่วนนี้ครับคุณลูกค้า อ่าเดี๋ยวผมขอเชิญคุณลูกค้าเข้ามานั่งข้างในได้ได้ได้เลยครับผม ในส่วนนี้ครับผมคุณลูกค้าถ้าคุณคุณลูกค้าเห็นสิ่งแรกนะครับ อ่าสิ่งนี้จะเป็นตัวตัวนี้ครับจะเป็นอ่าปุ่ม start stop นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นปุ่ม start stop นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของการปรับกระจกมองข้างครับผม
ขวาซ้ายขวานี่เลยนะครับ
ใช่ครับผมตัวนี้เป็นปรับกระจกมองข้างซ้ายขวาครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้ครับคุณลูกค้าที่เห็นเป็นระดับศูนย์ หนึ่ง สอง สามเนี่ยครับตัวนี้จะเป็นในเรื่องของปรับองศาไฟหน้า ใช่ครับผม แล้วก็ในเรื่องของเบาะนะครับคุณลูกค้า ตัวนี้ครับก็เป็นเบาะคนคนขับนะครับจะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้หกทิศทางครับผมไม่ว่าคุณลูกค้าจะเลื่อน ถอยหลัง หรือว่าเดินหน้านะครับ สามารถยกเบาะได้ อ่ายกเบาะแล้วก็เอาเบาะลงได้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของพนักพิงครับ ไม่ว่าจะเอนหรือว่าอ่ะปรับ ให้ตั้งตรงนะครับ ก็สามารถทำได้นะครับผม
สบายดีนะครับ
ใช่ครับ
สะดวกสบายดีเป็นระบบไฟฟ้า
ใช่ครับผมแล้วก็เถิบลงมานะครับ คุณลูกค้าเห็นส่วนนี้ไหมครับ ส่วนนี้อันนี้เป็นที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นในเรื่องของที่เปิดฝาถังน้ำมันครับ
ครับผมครับ
ใช่ครับ ทีนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ แถบประตูนะครับ
ครับ
แถบประตูนะครับ ถ้าคุณลูกค้าเห็นจะเป็น เปิดกระจกทั้งสี่บาน แล้วก็มีในเรื่องของตัวล็อกกระจกด้านหลัง
ครับ
ตัวตัวล็อกกระจกนะครับ ตัวล็อกกระจกของเราเนี่ยจะล็อกได้แค่เฉพาะสองบานหลังเท่านั้น ครับผมส่วนอีกสองบานหน้าเนี่ย
อืม
จะไม่สามารถล็อกได้ เพราะว่าจะอิงในเรื่องของมาตรฐานของทางยุโรปนะครับ ครับผมแล้วก็ในเรื่องของการล็อกประตูการเปิดประตู อ่ารถคันนี้เขามีระบบที่ว่าเราสามารถ ปลดล็อกประตูโดยการที่ว่าเราไม่ต้องกดปลดล็อก ตรงแถบตรงนี้นะครับแค่คุณลูกค้าดึงมาหนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดอีกหนึ่งครั้ง ทีนี้ประตูก็จะปลดล็อกครับผม
ครับ
ใช่ครับผม โอเคครับ ตรงส่วนนี้ พอเถิบด้านไปด้านในนะครับผมคุณลูกค้าเห็นเป็นช่วงเกียร์ไหมครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นเกียร์นะครับผมเป็นเป็นหัวเกียร์ แล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็นในเรื่องของ parking brake ครับผม
อ่าตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม parking brake แล้วส่วนเถิบลงมาครับที่คุณลูกค้าเห็นเป็นรูปตัว A ครับ อ่ารูปตัว A ตัวนี้เป็นเขาเรียกว่า auto brake hold ครับผม ใช่ครับตัวนี้จะมี ประโยชน์ในการที่ว่าเมื่อคุณลูกค้าเนี่ยขับในกรุงเทพนะครับรถติดติด อ่าแล้วคุณลูกค้าใส่เกียร์ D ค้างไว้ ปกติถ้าเป็นรถทั่วไปนะครับต้องเหยียบเบรกตลอดเวลา
ใช่ครับ
อ่าแต่ถ้าพอมี auto brake hold เข้ามาช่วยครับคุณลูกค้าไม่จำเป็นต้อง เหยียบเบรกตลอดเวลาในในขณะที่ว่าคุณลูกค้าอยู่เกียร์ D ใช่ครับ แต่การทำงานของเขาเนี่ยครับคือคุณลูกค้าจะต้องคาด seat belt เท่านั้นเขาถึงจะทำงานให้ครับ โอเคครับผม
อ่า เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้านะมันไม่ติดนะ
แล้วก็ในในเรื่องของของการปลดอ่าปลด auto brake hold นะครับแค่คุณลูกค้าเหยียบคันเร่งเข้าไป auto brake hold ก็ก็จะเลิกยกเลิกการทำงานครับ โอเคครับ
ครับ
อ่าในส่วนนี้คุณลูกค้ามีข้อสงสัยตรงไหนไหมครับ
อ่าไม่มีครับผม
โอเคครับนั้นผมขออ่าอธิบายส่วนต่อไปเลยนะครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับ โอเคครับคุณลูกค้าในส่วนต่อไปนะครับจะเป็นในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะครับ
ครับ
ทีนี้ผมอยากให้คุณลูกค้าเห็นว่า legroom ของเราเนี่ยจะมีความกว้าง
อืมมีกว้างมีพื้นที่เยอะนะครับ
ใช่ครับผมคุณลูกค้าสามารถเหยียดขาไปด้านหน้าได้ในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของ headroom ครับผม headroom ของคุณลูกค้าเนี่ยคือจะ
มีสเปซเยอะนะครับ
มีอ่ามี space เยอะที่มากขึ้นนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของ อ่าเบาะนะครับคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าเห็นเบาะนะครับ อ่าเขาจะมีเป็นในเรื่องของ คุณลูกค้าจะเห็นเป็นในในตำแหน่งของที่ว่าล็อก car seat ไว้ ใช่ครับผม
มีมีกี่ตำแหน่งนะครับ
อ่ามีทั้งหมดอ่าสองสองตำแหน่งครับผมคือสองเบาะเลยครับผม
แสดงว่าลูกผมสามารถนั่งได้ฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมแล้วก็ในเรื่องของ คอนโซลกลางนะครับตัวนี้คุณลูกค้าจะเห็นเป็นช่องพอร์ต ยู เอส บี นะครับแล้วก็เป็นช่องแอร์
ครับ อ๋อ
ใช่ครับผมแล้วก็มีช่องเก็บของด้านท้ายนะครับผม
แล้วตรงนี้
แล้วก็จะมีในเรื่องของ อ่าช่องเก็บสัมภาระ หลังเบาะด้านหน้านะครับผมสามารถให้ให้มาทั้งหมดสองช่องเลยครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของไฟครับผมเป็นไฟอ่านหนังสือครับอยู่ตรงนี้นะครับผม
ครับ
อันนี้เป็นไฟอ่านหนังสือครับ
สะดวกดี
ใช่ครับผมแล้วก็ทีนี้คุณลูกค้าถ้าเห็นตรงนี้ครับตรงนี้ครับเขาจะเป็นตัวล็อกล็อกสำหรับที่ว่าในรถของเรามีเด็ก
ครับ
อ่าทีนี้เราสามารถล็อกได้ใช่ผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ลองนะครับผมเราสามารถล็อกได้นะครับผมนี่เดี๋ยวผมจะให้คุณลูกค้าลองเปิดประตูจากด้านในนะครับโดยที่ผมล็อกไว้
ลองให้ผมดูหน่อยสิครับ เปิดไม่ออกอะครับ
โอเคใช่ไหมครับอันนี้คุณลูกค้าเปิดไม่ออกใช่ไหมครับโอเคอันนี้เขาจะทำงานคือว่าจะเปิดได้เฉพาะภายนอกเท่านั้นครับ เนี่ยครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองปลดล็อกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดปิดอีกครั้งหนึ่ง คุณลูกค้าลองเปิดดูครับ นะคุณลูกค้าสามารถเปิดได้เลยใช่ไหมครับ
ปลอดภัยสำหรับตัวผมแล้วก็ครอบครัวผมมาก
ใช่ครับผมอันนี้จะให้ถึงความปลอดภัยสำหรับมีเด็กอยู่ในรถนะครับ
ครับ
โอเคครับในจุดนี้คุณลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อไม่มีครับผม
โอเคครับนั้นผมขอ เดี๋ยวไปในจุดต่อไปเลยนะครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม โอเคครับคุณลูกค้าในจุดต่อไปนะครับเป็นจุดด้านท้ายของรถนะครับผมคุณลูกค้าจะเห็นเป็น ตัวไฟเบรกไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมพร้อมไฟไฟถอยและไฟเลี้ยวในตัวนะครับผม ฮะแล้วก็จะมีในเรื่องของไฟตัดหมอกที่เป็นไฟไฟไฟตัดหมอกด้านด้านท้ายนะครับผมใช่ครับผมเพื่อความปลอดภัยในขับในขณะที่มีหมอกเยอะหรือว่าฝนตกนะครับ แล้วก็ด้านด้านข้างทั้งสองข้างครับผมซ้ายขวาจะเป็นในเรื่องของ ไฟทับทิมนะครับผมตัวนี้ครับ
เตอร์นะครับสะท้อนแสง
เป็นเป็นใช่ครับผมเป็นไฟทับทิมสะท้อนแสงครับสมมติว่าคุณลูกค้าจอดรถในที่มืดครับผม แล้วมีรถคันอื่น ขับเข้ามาตัวไฟตัวนี้ครับเขาจะสะท้อนกับไฟหน้ารถยนต์เพื่อให้รู้ว่ารถเราอยู่ตรงนี้ ครับผมแล้วก็เห็นตรงนี้ครับสามจุดอันนี้เป็นเซ็นเซอร์ถอยอันนี้เป็นเซ็นเซอร์ด้านหลังครับผมทั้งหมดมีทั้งหมดสามจุดด้านหลัง แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ กล้องกล้องมองหลังครับผมกล้องมองหลังจะอยู่ในตำแหน่งนี้พอดีเลยครับผมแล้วก็คุณลูกค้าสามารถเปิดฝาท้ายได้โดยการแค่ สัมผัสมันจะอยู่ระหว่างโลโก้ MG นะครับแค่ทัชปุ๊บเป็นฝาท้ายแบบยกแรงครับผ่อนแรงครับ
เบาดีนะครับ
ใช่ครับผม
น่าใช้มากเลย
แล้วก็
MG
ใช่ห้องเก็บสัมภาระครับจะมีขนาดกว้างสามารถเก็บสัมภาระได้มากครับผม และที่คุณลูกค้าเห็นนะครับตรงนี้จะเป็นอะไรตรงนี้จะเป็นในเรื่องของที่ว่าถ้าคุณลูกค้าเปิดมาปุ๊บ รถคันนี้จะไม่มียางอะไหล่ ใช่ครับรถคันนี้จะเป็นในในเรื่องของชุดปะยางฉุกเฉินเข้ามาแทนครับ
ครับ
เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วนะครับผม
ครับผม
โอเคครับ แล้วก็ในเรื่องของไฟครับผม ด้านในของเราก็จะมีไฟด้วยหนึ่งดวงนะครับผม
เป็นไฟส่องในสัม
ใช่ครับผมเป็นเป็นไฟส่องส่องในห้องห้องเก็บสัมภาระครับ โอเคครับคุณลูกค้าจุดนี้คุณลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
ไม่มีครับผม
งั้นผมขออธิบายจุดต่อไปเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับผม โอเคครับคุณลูกค้าในจุดนี้นะครับเป็นห้องโดยสารนะครับผมคุณลูกค้าจะเห็นว่ารถคันนี้มีซันรูฟ
ครับ
อ่าผมจะสาธิตให้ดูว่าการเปิดซันรูฟและปิดซันรูฟเป็นยังไงนะครับผมการเปิดซันรูฟนะครับผมคุณลูกค้าแค่ดันมาด้านหลังปึ๊บอ่าเห็นไหมครับแล้วก็ปล่อยเลย ตัวม่านเนี่ยครับเขาจะเป็นในเรื่องในลักษณะที่ว่าถ้าคุณลูกค้าปิดซันรูฟอยู่แล้วปิดม่านอยู่ พอคุณลูกค้าเปิดซันรูฟปุ๊บม่านเขาจะอัตโนมัติแต่ถ้าคุณลูกค้าปิดปิดซันรูฟม่านเขาจะไม่กลับมาตามครับผมอ่าเราจะต้องเลื่อนกลับมาเอง
ครับ
แล้วก็อ่าคุณลูกค้าสามารถสั่งยกซันรูฟได้โดยการที่คุณลูกค้าปิดอ่าเปิดม่านนะครับผมแล้วก็ดันขึ้นไปเลย
อ๋อ ยกเพื่อระบายกลิ่น
ใช่ครับผมใช่ครับ
อาจจะเป็นกลิ่นอาหารในห้องโดยสารนะครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็สะดวกนะทานอาหารไปกลิ่นก็ออกไปข้างนอก
ใช่ครับผมแล้วก็สามารถสั่งปิดได้ครับผมโอเคนี่ครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะให้คุณลูกค้าลองทดลองดูนะครับผมเนี่ยคุณลูกค้าลองทดลองดูครับ
ครับ ผมจะเปิดนะครับ
ครับผมโอเค
ผมจะปิดก่อนนะ
ครับผม
ผมขออนุญาตยก ลองยกดูนะครับว่า
ได้ครับ
ขึ้นหรือเปล่า
โอเคครับผมยกค้างไว้ โอเคอันนี้เป็นการยกเขาจะยกสุดแค่นี้ครับผม
ครับ
ครับผมทีนี้เรามาดูในเรื่องของที่ว่าอ่ะหลังถัดจากสลูปมีอะไรครับผมตัวนี้จะเป็นในเรื่องของไฟไฟในในเก๋งนะครับผมไฟในเก๋งไม่ได้มีแค่จุดนี้จุดเดียวนะครับทีนี้ไฟในเก๋งเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดอ่าหนึ่งจุดสองจุดนะครับผมอันนี้จะอ่าแล้วก็เป็นข้างหลังอีกสองจุดนะครับผม
ครับ ครับ
ทีนี้ถ้าคุณคุณลูกค้าเปิดเปิดอ่าม่านบังบังแดดมาใช่ไหมครับผมคุณลูกค้าจะเห็นเป็นหลอดไฟคุณลูกค้าแค่เปิด
สไลด์ออกไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเปิดเพื่อใช้งานกระจกครับผมก็จะมีเป็นไฟสำหรับแต่งหน้า
นี้ภรรยาผมก็สามารถใช้ตรงนี้ได้สิ
ได้ครับผมคือสะดวกมากเลยครับผมสามารถแต่งหน้าในที่มืดได้เลยครับผม
ก็สะดวก ครับ
ฮะแล้วก็เถิบมาอีกปุ๊บก็จะเป็นในเรื่องของอ่าช่องเก็บแว่นนะครับผมซึ่งคันนี้จะให้มาด้วยครับผมแล้วก็เป็นอ่ากระจกกระจกมองหลังนะครับผมทีเนี้ยคุณลูกค้าจะเห็นตัวเนี้ยตัวนี้จะเป็นในเรื่องของที่ว่าตัดแสง
อืม
อ่าใช่ครับผมเมื่อมีเมื่อกรณีที่ว่ามีรถขับมาตามหลังแล้วคุณลูกค้าโดนไฟของรถเนี่ยส่องมาแล้วสาดเข้าตาคุณลูกค้าสามารถปัดลงไปได้เพื่อปรับแสง
ครับ
ใช่ครับผมทีนี้เราจะเลื่อนลงมาถึงอ่าจอขนาดสิบนิ้วของเรานะครับผมอ่าตัวนี้จะเป็นจอขนาดสิบนิ้วครับซึ่งจอขนาดสิบนิ้วเนี่ยของเราเป็นระบบทัชสกรีนทั้งหมดครับผมแล้วก็มาพร้อมกับปุ่มคีย์ลัดเป็นคีย์บอร์ดคีย์ลัดอยู่แถบด้านล่างนะครับ
ครับ
จอของเราสามารถทำงานได้ที่ว่าคุณลูกค้าอ่าสามารถสั่งเปิดแอร์ได้สามารถ touch เข้าไปเพื่อสั่งเปิดแอร์ได้ครับผมแล้วก็กด home กลับเข้ามาเมื่อคุณลูกค้าเปิดแอร์แล้วสามารถปรับอุณหภูมิได้ปรับพัดลมได้ครับผมว่าต้องการแรงและเบาแค่ไหน
อ๋อ ตัวนี้เหรอครับ
ใช่ครับผมคุณลูกค้าสามารถสั่งเปิดได้เลยในการที่ touch ใช่ครับ แล้วก็การเพิ่ม เพิ่มลมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็เพิ่มเพิ่มอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิในในแอร์ครับผม แล้วก็ touch ปิด ทีนี้การกลับเข้าคือกดหน้า home กลับเข้าไปเลยครับ
ครับผม
ครับผม แล้วก็จะมีในเรื่องของที่ว่าอ่า การเชื่อมต่อบลูทูธ
ครับ
ครับผม การเชื่อมต่อบลูทูธก็จะเป็นกดเข้าไปที่อ่าตั้งค่านะผม setting แล้วก็จะเป็นบลูทูธ สามารถเลือกภาษาได้ครับผม ระดับอันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าระดับ เสียง อ่าว่าจะให้ดังในส่วนไปส่วนไหนของรถมากกว่ากันครับผม แล้วก็ควรเป็นความสว่างของหน้าจอครับ คุณคุณลูกค้าสามารถเลือกได้ว่า ตอนนี้เราขับอยู่ในช่วงกลางวัน หรือว่ากลางคืน หรือว่าคุณลูกค้าจะตั้งเป็น auto เลยก็ได้ครับ ครับผม แล้วก็ในเรื่องในเรื่องของเวลาครับผม คุณลูกค้าสามารถ set setting เวลาได้ครับผมว่าเขาให้เลือกเป็นเขตโซนเวลาเป็น time zone เวลาอัตโนมัติ หรือว่าเราเลือกเอง ใช่ครับผมเมื่อเวลาคุณลูกค้าขับไปต่างจังหวัดเนี้ยครับ อ่า นั่นแหละ ทีนี้พอเปิดอัตโนมัติไว้เขาจะ คำนวณเวลาของเขาอัตโนมัติเลยครับผม
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของระบบ อ่าผู้ช่วยนะครับผมผู้ผู้อ่าผู้ช่วยเสียงอะไรพวกนี้ครับ สามารถเปิดปิดได้ครับผม แล้วก็ อ่าจะมาในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาครับ อ่าถ้าคุณลูกค้าเห็นก็คือรถคันนี้จะมีกล้องทั้งหมด รอบคันเลย
อ๋อเมื่อสักครู่ที่เราดูดูมานะครับ
ใช่ครับผมใช่
ข้างหน้าด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ ทีนี้เขาสามารถแสดงทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาได้เลยไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง อันนี้เป็นข้างซ้ายนะครับ นี่เป็นด้านท้าย นี่เป็นข้างขวา แล้วก็กลับมาด้านหน้าเหมือนเดิมครับ
ครับ
โอเคครับ แล้วเราสามารถกดกลับเข้าไปได้เลย แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ ระบบ iSmart คันนี้เนี่ยครับมีระบบมีระบบ iSmart แล้วก็สามารถสั่งการได้ทั้งหมดสาม สามขั้นตอนครับผมสาม สามอย่างครับผม
ครับ
ซึ่งอันดับแรกคือเป็นการ touch screen อ่า touch screen เข้าไปที่แผนที่อะไรเงี้ยครับ อันดับที่สองเป็นการสั่งการด้วยเสียง ครับผมอย่างสมมติว่า Hello MG
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
ไปซีคอนสแควร์ อ่าอย่างเงี้ยครับผม คุณลูกค้าพอถ้าคุณลูกค้าบอกปุ๊บไปซีคอนสแควร์อันนี้คือขึ้นมามากกว่าหนึ่งซีคอนสแควร์ครับ ใช่นี่เห็นไหมครับ
อะไรคะ
อันนี้เป็นการสั่งการด้วยเสียงนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งคือเป็นการสั่งการผ่านแอปพลิเคชัน ครับผมไม่ว่าเราจะ สั่งสตาร์ทรถสั่งเปิดแอร์หรือว่าเราจะ ส่งส่งรหัสกุญแจให้กับ คนในบ้านของเราเพื่อที่จะใช้รถคันนี้ครับผม ใช่ครับผมสมมติว่า คุณลูกค้า ภรรยาของคุณลูกค้าเนี่ยเขากำลังจะกลับมาจากต่างประเทศใช่ไหมครับแล้ว
ครับ
เครื่องลงดึก คุณลูกค้าสามารถเอารถคันนี้ ไปจอดในสนามบินได้แล้วคุณลูกค้าสามารถกลับบ้านได้เลยโดยที่ว่า แฟนของคุณลูกค้าและคุณลูกค้าต้องต้องมีแอป MG แอปไอตัว
ครับ
iSmart นะครับ
ครับ
ใช่ครับผมทีนี้ก็สามารถส่งรหัสผ่านผ่านโทรศัพท์มือถือกันได้ ครับผมสามารถส่งรหัสผ่านโทรศัพท์มือถือกันได้เลยครับผมเพื่อให้ที่ว่า ภรรยาของคุณลูกค้านั้น สามารถขับรถกลับได้เลยและสามารถตั้งค่าในช่วงเวลานั้นๆได้ครับผมว่าจะให้ใช้รถในช่วงเวลาไหน ครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับ อ่าสามารถ ฟังเพลงของ Music อ่าฟังเพลงของ JOOX Music ได้ ใช่ครับผมแล้วก็ในเรื่องของ อ่าวิทยุก็มี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครับผม
ครับ
ใช่ครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของอ่าเถิบลงมาจะเป็น คีย์ลัดเป็นคีย์บอร์ดคีย์ลัดนะครับผมสั่งเปิดแอร์หรือว่ากลับหน้า home เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดครับผมหรือว่าจะเป็นไล่ฝ้ากระจกหลังไล่ฝ้ากระจกหน้านะครับแล้วก็เป็นการ ปรับ
อุณหภูมิใช่ไหมครับ
เพิ่มอุณหภูมิแล้วก็เพิ่มพัดลมนะครับผมแล้วก็เถิบลงมาก็จะเป็นในเรื่องของไฟ hazard นะครับผมเป็นไฟฉุกเฉิน
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นการเปิดได้เลยครับผมแล้วก็จะเป็นช่องแอร์นะครับทีนี้เถิบลงมาปุ๊บก็จะคุณคุณลูกค้าจะเห็นเป็นพอร์ต ยู เอส บี ทั้งหมดสองจุด
ครับ
ตรงนี้นะครับผมสองจุดแล้วก็อ่าพอร์ตสิบสองโวลต์อีกหนึ่งจุดนะครับผม
ครับ
แล้วก็จะเป็นในเรื่องของ เถิบลงมาอีกนะครับก็จะเป็นในเรื่องของอ่า ถาดวางถาดถาดวางของนะครับผมตัวนี้ครับมันจะพ่วงเกี่ยวกับในเรื่องของกุญแจด้วย
ครับ
สมมติว่าถ้าคุณกุญแจของคุณลูกค้าเนี่ย แบตอ่อนคุณลูกค้าสามารถเอากุญแจของคุณลูกค้า มาวางไว้ตรงนี้แล้วก็จะสามารถสตาร์ทรถได้เลย โอเคครับ แล้วก็ทีนี้มาในเรื่องของฟังก์ชันในของพวงมาลัยครับ ฟังก์ชันของพวงมาลัยนะครับคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะเห็นว่าเป็นพวงมาลัย multifunction มีทั้งหมดสองฝั่ง อ่าผมอยากให้คุณลูกค้าจำไว้ว่าฝั่งซ้ายเนี่ยครับคือควบคุม display ตัวนี้ทั้งหมด ครับผมควบคุมจอกลางทั้งหมดครับผมส่วนฝั่งขวาฝั่งขวาอ่าควบคุม dashboard ของผู้ขับขี่ทั้งหมดครับผม ไม่ว่าเราจะกดไปทางไหนก็จะเลือกได้ครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของ รับสายครับผมตัวนี้จะเป็นในเรื่องของที่ว่าคุณลูกค้าเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ไว้ อ่าแล้วพอมีคนโทรมาคุณลูกค้ากดปุ๊บก็จะรับสาย ใช่ผมเป็นรับสายอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็จะมีในเรื่องของฟังก์ชันที่ว่า อ่าสับเปลี่ยนช่อง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ครับผมตัดสับเปลี่ยนช่องอัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยครับผมทีนี้พอมาฝั่งขวาพอคุณลูกค้าเห็นตรงนี้ปุ๊บอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่า call center เวลาคุณลูกค้าอ่า accident รถมีปัญหาอะไรครับคุณลูกค้าสามารถกดปุ่มนี้เพื่อที่จะ อ่าแจ้งเข้าไปที่ call อ่าเขาจะขึ้นมาเป็น call center ครับผมแล้วคุณลูกค้าสามารถกดตกลงได้ในการติดต่อ call center
ครับ
ส่วนปุ่มนี้ครับผมปุ่มนี้จะเป็นในเรื่องของการสั่งการด้วยเสียง เนี่ยครับผมโดยที่ว่าเราไม่จำเป็นพูดว่า Hello MG ก็ได้
ไม่มีแหล่งที่มา
อย่างเงี้ยครับ
เชื่อมต่อกับอุปกรณ์ ยู เอส บี
โอเคครับแล้วก็ในเรื่องของก้านปัดน้ำฝน กับก้านไฟเลี้ยวรถเราจะเป็นลักษณะของรถยุโรป
ครับ
ตัวก้านนะครับเขาจะสลับกับรถญี่ปุ่น คือไฟเลี้ยว เขาจะอยู่ฝั่งขวาไอ้ฝั่งซ้ายแทน
ครับ
ครับผมแล้วก็ก้านปัดน้ำฝนการปรับระดับอ่าม่านปัดน้ำฝนอะไรเงี้ยครับเขาจะอยู่ฝั่งขวาแทน ใช่ครับผม อ่าแล้วก็ในเรื่องของ Airbag ครับผม Airbag รถคันนี้ครับผมมี Airbag ทั้งหมด หก จุด ครับผมในเรื่องของ Airbag เนี่ยหกจุดก็คือมีทั้งหมดคู่หน้าคู่หน้าหนึ่งจุดนะครับผม
คนนี้
ใช่ครับผมแล้วก็ม่านเป็นม่านอีกอีกหนึ่งจุดครับผมเป็นคู่ม่านอีกหนึ่งจุดนะครับ
มาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็ในเรื่องของเบาะครับผมเป็นเป็นแอร์แบ็กม่านเบาะจะอยู่ฝั่ง อ่าด้านด้านด้านซ้ายของคุณลูกค้าแล้วก็ด้านขวาของคนขับนะครับ
ครับ
อ่าอีกอันนั้นอีกอีกคู่หนึ่งนะครับผม
ครับ
โอเคในในส่วนนี้ครับผมคุณลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่มีครับ
โอเคครับงั้นผมขออนุญาตพาคุณลูกค้าไปส่วนต่อไปของรถได้เลยนะครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ โอเคครับคุณลูกค้าในจุดต่อไปนะครับเราจะมาดูห้องเครื่องกันครับผม การเปิดฝากระโปรงครับผมให้คุณลูกค้าสังเกตที่โลโก้ของ MG ครับผมเป็นโลโก้ของ MG นะครับและนี้คุณลูกค้าไล่มาจะจะเป็นสลักให้คุณลูกค้าผลักมาด้านขวาแล้วก็ยกขึ้นครับผมเดี๋ยวผมจะให้คุณลูกค้าลองลองดูนะครับผมคุณลูกค้าลองลองให้ผมหนะครับ แต่ผมแค่ผลักแล้วก็ผลักสลักมาด้านขวาครับผมแล้วก็ยกขึ้นมาเลย
ง่ายมาก
ใช่ครับผมทีนี้คุณลูกค้าจะเห็นเป็นขาขาค้ำฝากระโปรงนะครับจะมีฉนวนอยู่ผมแนะนำให้คุณลูกค้าจับที่ฉนวน
ครับ
เพื่อป้องกันความร้อนนะครับผมแล้วก็เอามาใส่ที่ช่อง
แล้วนี่จะมีลูกศรชี้ตำแหน่งด้วยนะครับ
ใช่ครับผมครับผมในส่วนของห้องเครื่องครับผมเครื่องยนต์ของคันนี้ครับเขาจะให้มาเป็น หนึ่งจุดห้า อ่าเป็น หนึ่งจุดห้า ครับผมเป็น หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับให้แรงแรงม้าสูงสุดที่หนึ่งร้อยสิบสี่แรงม้าครับผมแรงบิดสูงสุดที่หนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันเมตร ใช่ครับผมประกบคู่กับเกียร์ ซี วี ที แปด speed นะครับผม ครับเครื่องอ่ารถคันนี้ครับเขาจะให้ระบบ safety มาเป็นหนึ่งคือ เอ บี เอส นะครับ เอ บี เอส นะครับผม เอ บี เอส เนี่ยคือระบบ ช่วยห้ามล้อล็อกในขณะที่เราเบรกฉุกเฉิน
ครับ
ครับผมแล้วก็เป็น ระบบ อี บี ดี ครับผมระบบ อี บี ดี เนี่ยคือเขาเป็นระบบที่ว่าช่วยกระจายแรงเบรกเมื่อเราเกิด ทำการเบรกนะครับผมสองระบบตัวนี้เขาจะทำงานร่วมกัน ครับผมแล้วก็ระบบที่สามจะเป็นระบบ ที ที ซี เอ็กซ์ ครับผมตัวนี้เขาจะเป็น traction control ครับผมช่วยให้ กันไม่ให้ล้อเกิดการหมุนฟรีนะครับผม ครับผมแล้วก็อีกระบบเป็น บี เอส ดี นะครับ บี เอส ดี เนี่ยเขาจะเป็นระบบช่วยเตือน จุดอับสายตาครับผม ครับผมนี่ผมขอยกตัวอย่างคร่าวๆไว้เท่านี้นะครับผม โอเคครับส่วนนี้ของคุณคุณลูกค้าเนี่ยมีจุดไหนที่ว่า อยากจะสอบถามเพิ่มเติมไหมครับ
เอ่อยังไม่มีครับ
ยังไม่มีโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปจุดต่อไปเลยนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
อ่าแล้วแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมจะขอให้คุณลูกค้าไปทดลองขับได้ไหมครับผม
อ๋อได้ครับผม
โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวก่อนทดลองขับผมขอใบขับขี่ลูกค้าก่อนครับผม โอเคครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นในเรื่องของเอกสารประกอบในการที่ว่าคุณลูกค้าอาจะต้องเซ็นเพื่อทดลองขับนะครับผม
ครับ
ครับผมแล้วก็ในเรื่องของเส้นทางครับเส้นทางคุณลูกค้าเห็นว่าของเราจะมีทั้งหมดสองเส้นทางให้เลือกให้ให้ทดลองขับนะครับ เส้นทางแรกครับเป็นเส้นทางที่ว่า ทดสอบสมรรถนะในการเข้าโค้งจะเป็นเส้นทางสั้นๆครับผม
ครับ
อีกเส้นทางหนึ่งจะเป็นการทดสอบในสมรรถนะของการอัตราเร่งครับผมอัตราเร่งแซงหรือว่าทดสอบในเรื่องของความเร็วความเร็วครับผมจะเป็นอัตราที่ว่าจะเป็นเส้นทางที่ว่าเราสามารถขึ้นทางด่วนได้
อืม
ครับผมแล้วก็วนกลับมาเข้าที่โชว์รูมเหมือนเดิมครับ
ครับ
โอเคครับ อ่างั้นเดี๋ยวเชิญคุณลูกค้าไปทดลองขับได้เลยครับผม
ครับ
โอเคครับคุณลูกค้าเดี๋ยวเชิญนั่งที่เก้าอี้ก่อนครับผม
ขอบคุณครับ
นี่ครับ อ่าคุณลูกค้าจะรับน้ำเป็นน้ำเปล่าหรือน้ำอัดลมดีครับ
ขอเป็นน้ำเปล่าครับ
น้ำเปล่านะครับโอเคครับผมรอสักครู่นะครับ นี่ครับผมคุณลูกค้าอันนี้เป็นน้ำนะครับผม
ครับ
นี่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม โอเคครับหลังจากทดลองขับมาแล้วคุณลูกค้า รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกมั่นใจในส่วนของรถ MG มากขึ้นเลยครับ
อืมโอเคครับงั้น คุณลูกค้าสนใจเป็นตัว MG ห้า ตัวท็อปนะครับผม
ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมจะทำเป็นใบเสนอราคาให้นะครับ
ได้ครับ
โอเคครับ
ผมขอเป็นสีขาว
สีขาวนะครับได้เลยครับผมในสต็อกมีพอดีเลยครับ อันนี้จะเป็นในเรื่องของส่วนของใบ ใบเสนอราคานะครับ นี่ครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของใบเสนอราคา โอเค อ่า
เดี๋ยวก่อนก็ได้
เดี๋ยวคุณลูกค้า สนใจเป็นซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ดีครับ
ผมได้ทดลองขับวันนี้แล้วผมขอซื้อสดเลยครับ
ซื้อสดเลยนะครับผมโอเคครับครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะ
ครับ
เขียนใบเสนอราคาให้นะครับผม
ครับ
ว่าคุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างนะครับผม
ครับผม
อันนี้เป็นใบเสนอราคานะครับผมว่าคุณคุณลูกค้าจะได้อะไรบ้างครับผม ใช่ครับผมในเรื่องของของแถมที่คุณลูกค้าจะได้ผมเป็นประกันประกันชั้นหนึ่งบวกพรบนะครับผม
ครับ
อ่าเป็นกันศาสตร์นะครับผมกันศาสตร์ MG แท้ครับ
ครับ
ครับผมอ่าล้างขัดเคลือบกันสนิมนะครับผมอันนี้เราแถมให้เลย
อืมดีครับ
ครับผม แล้วก็เป็นถาดท้ายครับถาดท้ายของ MG แท้ครับผมที่เราแถมให้ อ่าเป็นในเรื่องของแผ่นปิดใต้เครื่องนะครับผมอันนี้ของ MG แท้เราแถมให้ครับผมแล้วก็ในเรื่องของ
ดีนะครับผม
อ่าประกันนะครับผมประกันเช็คระยะฟรีฟรีเช็คระยะห้า อ่าห้าครั้งนะครับผม อันนี้เราแถมให้เลยครับผม
ครับ
แล้วก็ อ่าถ้าคุณลูกค้าเห็นในตามใบเสนอราคาแล้วถ้าคุณลูกค้าจะจองเลยไหมครับผม สนใจจองเลยไหมครับ
จองเลยครับน่าสนใจมากเลยครับ
ครับผมงั้นผมขออนุญาตเปิดใบจองให้เลยนะครับผม
ครับครับ
โอเคครับ อันนี้นะครับผมคุณลูกค้าอันนี้เป็นใบจองนะครับผม
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ อ่าอันนี้เป็นชื่อของของคุณลูกค้านะผมชื่อที่อยู่นะครับผมแล้วก็ราคาของตัวรถนะครับแล้วก็ในเรื่องของ
ครับ
อ่ารายการของแถมนะครับผมอ่าคุณลูกค้า
ครับผม
รบกวนตรวจสอบผมหน่อยครับว่าถูกต้องตามที่คุณลูกค้าได้ไปหรือเปล่าครับ
เป็นของ MG เป็นของเทียบ โอเคครับ
โอเคครับถ้าคุณลูกค้าโอเคแล้วผมอ่าคุณลูกค้า อ่าช่วยเซ็นเอกสารให้ผมหน่อยนะครับผม โอเคครับอ่าในนี้เป็นใบจองนะครับผมแล้วก็ อ่าวันวันรับรถนะครับคุณลูกค้า อาจจะต้องนำใบจองตัวจริงมานะครับ แล้วก็ถ้าในในกรณีที่ใบจองตัวจริงสูญหายให้คุณลูกค้าไปที่สนและแจ้งความแล้วก็เอาใบบันทึกประจำวันมานะครับผม
ครับแล้วก็ผมจะรับรถวันที่เท่าไหร่นะครับภายในสามวันได้ไหมครับ
อ่าคุณลูกค้าสามารถรับรถภายในสามวันได้เลยครับผม
ครับ
โอเคครับ อ่างั้น อ่าเจอกันวันรับรถนะครับผมคุณลูกค้าขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับ